สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาน้องสลามเซอร์เบตนะครับเลเวล62 ดาวนะ ลองมาตีมังกรนะครับ มาดูน้องสลามเซอร์เบตกันนะครับ ว่าน้องสลามเซอร์เบตนะครับเลเวล62 ดาวนะ จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ กับมังกรระดับ 32 นะครับ ส่วนทีมที่ผมใช้นะครับจะเป็นดักช็อคนะครับชาเอมสลามเซอร์เบตข้าวลายแล้วก็แวมไพร์นะครับ ส่วนสมบัตินะครับจะเป็นหนังสติ๊กครับตำราแล้วก็นาฬิกานะ โอเคครับเดี๋ยวไปดู damage ของน้องกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ครับนี่ครับ damage สลามเซอร์เบตของผมนะครับ2ดาวครับก็ประมาณ 146,989 damage นะครับ ใส่เป็นโจมตีล้วนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องทำ damage กันในเกมนะครับ โอเค การตีมังกรของผมนะครับ ผมก็ปล่อย auto เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ กดดักช็อคก่อนนะครับ กดดักช็อคไปครับ ตามด้วยชะเอมนะครับ แล้วก็สามเซอร์เบตนะ เข้าลายก็แวมไพร์นะครับ โอเค มาดู wave ที่ 2 กันนะครับ ดักช็อคเปิดก่อนนะครับ ตามด้วยแวมไพร์ครับชะเอมนะครับ แล้วก็สลามเซอร์เบตครับ ก็ทันพอดีนะครับสำหรับ skill ของสลามเซอร์เบตนะ ได้ 2 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage ก็ประมาณ3,700,000นะครับ เดี๋ยวมาดู damage แต่ละตัวกันนะ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมจะโฟกัสไปที่3เซอร์เบตนะครับ damage ประมาณ 961,851 damage นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับ คุกกี้3เซอร์เบตแค่2ดาวเองนะครับ ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะนะครับ และเรียกกับแวมไพร์แล้วก็เข้าลายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองมาพิสูจน์อีกรอบนะครับ ตอนนี้มังกรก็ขึ้นไประดับ 33 แล้วนะครับ การกดก็เหมือนเดิมนะครับ จริงชะเอมนะครับ ต้องเปิดก่อนนะ นี่ครับต้องเปิดประมาณนี้นะ แต่ผมไม่ได้ใส่ cooldown มานะครับ ผมเลย ตีแบบนี้แล้วกันนะครับ มันก็ได้2รอบเหมือนกันนะ ตั้งช็อคเปิดไปครับ ตามด้วยชะเอมนะ เข้าลาย3เซอร์เบตแล้วก็แวมไพร์นะครับ โอเค รอบแรกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นรอบที่2กันนะครับ ว่า damage น้องเท่าไหร่นะ ตั้งช็อคเปิดไปครับ แวมไพร์ ชะเอมแล้วก็สลามเซอร์เบตนะครับ โอเคครับทันพอดีนะ เดี๋ยวมาดู damage น้องกันนะครับ ประมาณ3,800,000นะ damage รวมนะ เดี๋ยวมาดู damage ของน้องสลามเซอร์เบตนะครับ 1,157,521 damage นะครับ โอเคถือว่าค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับ damage นะ damage ประมาณนี้นะครับสลามเซอร์เบตผม2ดาวนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับมังกรระดับ 33 นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตีมังกรนะครับ ระดับ 33 นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ